สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มเราจะมานำเสนอเรื่อง ค่าลดหย่อนประเภทค่าเลี้ยงดูผู้พิการหรือผู้ทุพพลภาพค่ะ ค่าลดหย่อนประเภทค่าเลี้ยงดูผู้พิการหรือทุพพลภาพ สิทธิประโยชน์ ผู้ที่ดูแลคู่สมรส ลูก พ่อแม่ที่เป็นผู้พิการหรือทุพพลภาพ สามารถนำคู่สมรส ลูกและพ่อแม่ไปใช้เป็นค่าลดหย่อนแบบเหมาได้ คนละ หกหมื่น บาทต่อปี แต่ถ้าผู้พิการหรือผู้ทุพพลภาพที่ดูแลอยู่นั้นไม่ใช่คู่สมรส ลูก หรือพ่อแม่ จะใช้สิทธิค่าลดหย่อนแบบเหมา หกหมื่น บาทต่อปีได้เพียงผู้เดียวเท่านั้น คนพิการที่มีรายได้จะได้รับสิทธิประโยชน์สำหรับคนพิการเพื่อยกเว้นเงินได้ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ให้ผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ เงื่อนไขการได้รับสิทธิ์ หนึ่ง ผู้พิการหรือผู้ทุพพลภาพที่คุณดูแลอยู่ มีบัตรประจำตัวคนพิการหรือทุพพลภาพ และระบุชื่อคุณเป็นผู้ดูแล สอง มีคุณคนเดียวที่ใช้สิทธิหักค่าลดหย่อนดูแลผู้พิการหรือผู้ทุพพลภาพ สาม ผู้พิการหรือทุพพลภาพมีรายได้ทั้งปีภาษีไม่เกิน สามหมื่น บาท โดยไม่ต้องรวมเงินภาษีที่ได้รับยกเว้นของผู้พิการหรือทุพพลภาพ สี่ อย่างน้อยต้องมีผู้พิการหรือตัวเราคนใดคนหนึ่งอยู่ในประเทศไทยครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันในปีภาษีนั้น หลักฐานที่ต้องใช้ หนึ่ง หนังสือรับรองการหักค่าลดหย่อนค่าอุปการะเลี้ยงดูผู้พิการหรือผู้ทุพพลภาพ สอง สำเนาบัตรประจำตัวผู้พิการ โดยต้องสำเนาส่วนที่แสดงว่าคุณเป็นผู้ดูแลผู้พิการ สาม หนังสือรับรองการเป็นผู้อุปการะเลี้ยงดูผู้ทุพพลภาพ สี่ ใบรับรองแพทย์เกี่ยวกับอาการของผู้ทุพพลภาพ เงินเดือนทั้งปีของนายสิงโตมี ห้าแสน บาท บวกกับค่านายหน้าอีก สองแสน เป็น เจ็ดแสน บาท หักค่าใช้จ่ายแบบเหมา หนึ่งแสน บาท เหลือ หกแสน อันนี้คือเงินรายได้แบบที่หนึ่งนะคะ ได้เงินค่าสิทธิ์อีก หนึ่งล้านบาท นำมาหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาอีกรอบ หนึ่งแสน บาท เหลือ เก้าแสน อันนี้คือเงินรายได้แบบที่สองค่ะ นำเงินรายได้แบบที่หนึ่งและแบบที่สองมาบวกกันได้ หนึ่งล้านห้าแสน บาท นำมาหักกับค่าลดหย่อนส่วนตัว คู่สมรสไม่มีรายได้ เลี้ยงดูผู้พิการอย่างละ หกหมื่น บาท และยกเว้นภาษีสำหรับผู้พิการอีก หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท จะเหลือเงินได้สุทธิ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาท นำเงินสุทธิมาคำนวณตามอัตราภาษีก้าวหน้าจะได้ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท และคำนวณภาษีคงที่ได้ หกพัน บาท นำทั้งสองแบบมาเปรียบเทียบกันแล้วเลือกภาษีที่สูงที่สุด นั่นก็คือ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท สรุปก็คือเราต้องจ่ายภาษี หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ กลุ่มเราขอจบงานนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ